มาพบกับ JK โน๊ะ ได้ทุกๆวันนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ว่างๆคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะคะ สวัสดียามเช้ากันได้นะคะทุกๆท่าน สำหรับในวันนี้นะคะ JK โน๊ะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดค่ะ ราคาเบาๆนะคะทุกท่าน ห้าแสน บาทนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยสอง ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนได้เลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ การเดินทางที่สะดวกสบายมากๆ ตัวบ้านนะคะ ลักษณะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ จะให้ดีก็รีโนเวทก่อนนะคะ ราคา ห้าแสน บาทนี่คือราคาตามสภาพค่ะ ฟรีค่าโอนนะคะ หนึ่งร้อยสอง ตารางวาค่ะ ที่ดินไม่ไม่แคบเลยนะคะทุกท่านที่ดินกว้างๆเลยตั้งอยู่ในชุมชนด้วย สนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือว่านัดชมพื้นที่นะคะ โทรได้เลยค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปกันเช่นเคยนะคะ ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถโทรคุยสอบถามกันโดยตรงได้เลย อยากทราบส่วนไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติม ทักเข้าไปได้เลยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ